สวยมาก
สวยเหมือนคนแก่
ทำเพื่อใครคะเนี่ย
มอดอแต่จริงๆอยากฝากให้ชายด้วยนะแต่แบบอยู่คนละกองอ่ะ
ไหนดูเล็บสิ
เพิ่งทำเล็บมาค่ะ
ดู กลายเป็นสีอะไร ดูสิ
<laughs> ยัง
โอ้โห ยางมันเพียบ